ครับสวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะได้ไปฟังรายละเอียดกันเลยนะครับ นี่นะฮะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติมีทั้งหมดอยู่4ตอนด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าแต่ละตอนนั้นมีรายละเอียดอย่างไรนะครับตั้งแต่เริ่มประสูติตรัสรู้ประกาศศาสนาและก็จนถึงปรินิพพานนะครับ ตอนแรกเลยครับเป็นเรื่องของประสูตินะครับก่อนที่เราจะไปดูประสูตินั้นเรามาดูก่อนว่าความเป็นมาของ ตระกูลของเจ้าชายสิทธัตถะนั้นเป็นมาอย่างไรใช่ไหมครับก็จะมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งนะครับอยู่ที่แคว้นสักกะนะครับเขาเรียกว่าเมืองกรุงกบิลพัสกับเมืองกรุงเทวทหะนะครับทั้งสองเมืองนี้ก็ได้มีการ ให้พระราชโอรสพระราชธิดาก็มีอภิเษกสมรสกันนะครับหลังจากนั้นมาก็ เป็นต้นกำเนิดของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองนะครับ ฝ่ายกรุงกบิลพัสก็คือพระเจ้าสุโธทนะใช่ไหมฮะได้สมรสกับพระนางสิริมหามายานะครับ ทีนี้นะครับในแคว้นสักกะนะคือก่อนที่วันประสูตินั่นเองนะครับวันประสูติก็คือจะมีธรรมเนียมโบราณว่าถ้าเกิด ผู้หญิงเนี่ยนะครับไปอยู่บ้านของฝ่ายชายนะครับพอถึงเวลาจะ คลอดบุตรเนี่ยนะครับตามธรรมเนียมของอินเดีย ฝ่ายหญิงก็จะได้กลับไปทำการประสูติที่บ้านของตัวเองบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างการเดินทางก็จะมีสวนลุมพินีวันนั่นเองนะครับก็จะมีการประสูติที่สวนลุมพินีตั้งตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6นะครับก็มีการหลังจากนั้นมาก็จะมีการเชิญพราหมณ์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมามีการมาทำนายลักษณะนะครับก็สรุปว่าได้คำทำนายว่า หากครองเรือนก็จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดออกบวชก็จะได้เป็นพระศาสดาเอกของโลกนะครับอันนี้คือพราหมณ์ทั้ง8เนี่ยเขาทำนายเป็นทางเดียวกันหมดเลยแต่มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าพราหมณ์โกณฑัญญะเขาทำนาย ทางเดียวว่า เด็กคนนี้หรือเจ้าชายสิทธัตถะองค์นี้จะต้องออกบวชแน่นอนนะครับหลังจากนั้นก็ได้ประสูติได้7วันนะครับพระราชบิดามารดาก็ได้สวรรคตลงนะครับหลังจากนั้นก็มีพระนางประชาบดีโคตมีนะครับซึ่งเป็นพระคณิษฐาของพระราชมารดาเป็นผู้เลี้ยงดูสืบต่อมาครับ มาถึงตอนนี้นะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้รับการศึกษาศิลปวิทยาการ ทุกแขนงนะจากครูวิศวามิตรนะฮะเป็นสำนักเรียนเนาะแล้วก็มีพระชนมายุได้16พรรษาก็ได้ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางยโสธราหรือพระนางพิมพาหลังจากนั้นมาท่านก็มีพระราชโอรสองค์หนึ่งพระนามว่าราหุลซึ่งแปลว่าบ่วงนะครับ ตอนนี้นะครับ ในเรื่องของเทวทูต4นะครับ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเสด็จไปประพาสอุทยานก็ได้ทอดพระเนตรเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายและก็สมณะก็มีความคิดว่า ชีวิตของทุกคนต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนั้นไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้และวิธีทางที่จะพ้นทุกข์ของชีวิตเช่นนี้คือต้องสละเพศผู้ครองเรือนนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทวทูต4ก็มีคนแก่คนเจ็บคนตายและก็สมณะแต่ที่จริงแล้วนะครับบรรดาคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเทวทูตหรือทูตสวรรค์ผู้ที่มีหน้าที่ส่งสารอันประเสริฐนั่นเองนะครับ ถึงตอนนี้นะครับตอนออกบวชนะครับหรือออกผนวชนั่นเองนะครับเมื่อพระชนมายุได้29พรรษาก็มีการตัดสินใจที่จะออกผนวชทรงตัดพระเมาลีหรือมวยผมนะฮะ ถือเพศบรรพชิตณริมแม่น้ำอโนมานะฮะทรงศึกษาในสำนักต่างๆรวมไปถึงสำนักของอาลดาบท กาลามโคตและก็อุทกาดาบทลามบุตรจนสำเร็จฌานสมาบัติทั้งขั้นที่8จึงอำลาบำเพ็ญไปบำเพ็ญตามลำพังนะครับทรงบำเพ็ญเพียรที่อุรุเวลาเสนานิคมนะครับก็มีปัญจวัคคีย์อันมีโกณทัญญะวัปปะภัททิยมหานามะและก็อัสสชิคอยปรนิบัติรับใช้นะครับทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาหรือการกระทำที่กระทำได้ยากยิ่งมีอยู่3ขั้นตอนก็คือ1การกัดฟันการกั้นลมหายใจและก็การอดอาหารนะครับนี่เป็นการทรมานร่างกายตัวเองเพื่อให้บรรลุนะครับเขาเรียกว่าทุกขกิริยานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับมีการบำเพ็ญเพียรทุกอย่างนะแต่ก็ ไม่สามารถบรรลุได้ท่านนะครับมาพอมาถึงตอนการตรัสรู้นะครับเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแปลว่าผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบนะครับตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเมื่อวันเพ็ญเดือน6ขณะมีพระชนมายุได้35พรรษาสิ่งที่ตรัสรู้คืออะไรก็คือความจริงอันประเสริฐ4ประการที่เราเรียกว่าอริยสัจ4นะครับเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าท่านใช้เวลาถึง6ปีนะครับก่อนที่จะบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับ นี้เรามาดูรายละเอียดครับคำว่าอริยสัจ4นะครับถือว่าเป็นหลักธรรมที่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เป็นหลักธรรมแรกเลยนั่นก็คือทุกข์ก็คือความทุกข์หรือปัญหาของชีวิตทั้งหมดทั้งปวงนั่นเองนะครับถือว่าเป็นความทุกข์ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นก็เรียกว่าต้องมีสาเหตุเรียกว่าสมุทัยสมุทัยก็คือสาเหตุของทุกข์หรือสาเหตุของปัญหาชีวิตทุกอย่างนั่นเองนะครับ มรรคก็คือทางดับทุกข์หรือแนวทางการแก้ปัญหาชีวิตใช่ไหมครับถ้าเราแก้ปัญหาได้ถูกต้องเสร็จแล้วมันก็จะทำให้เกิดนิโรธนิโรธตัวนี้แปลว่าความดับทุกข์หรือสภาวะ หมดปัญหานั่นเองนะครับอันนี้คือเรื่องของอริยสัจ4นะครับ ถึงอีกตอนหนึ่งครับตอนประกาศพระพุทธศาสนานะครับหลังจากที่ตรัสรู้แล้วนะครับท่านก็ทรงพิจารณาธรรมเป็นเวลา7 สัปดาห์ก่อนจะเผยแผ่พระพุทธศาสนาทรงโปรด แสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ณป่าอิสิปตนมฤคทายวันอยู่ที่เมืองพาราณสีนะครับการแสดงธรรมนี้เรียกว่าปฐมเทศนานะครับ ธรรมที่แสดงเรียกว่าธรรมจักรกัปตนสูตรนะครับธรรมจักรกัปตนสูตรก็เป็นธรรมที่ว่าด้วยแนวทางที่ไม่พึงปฏิบัติ2ทางนะฮะคือทางที่ตึงเกินไปแล้วก็หย่อนเกินไปส่วนแนวทางที่ควรปฏิบัติก็คือทางสายกลางเรียกว่าอริยมรรคมีองค์8ประการนะครับ มาถึงอีกตอนหนึ่งนะครับตอนปรินิพพานนะครับก่อนที่ พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสโอวาทครั้งสุดท้ายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมและสิ้นไปเป็นธรรมดาเธอพวกเธอจงยังประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดอันนี้คือเป็นคำสอน คำสุดท้ายของพระพุทธองค์นะครับเขาเรียกว่าปัจฉิมโอวาทนะครับก็จะเป็นเน้นเรื่องเกี่ยวกับความไม่ประมาทนั่นเองนะครับ ท่านก็ พระพุทธเจ้าก็เสด็จดับขันธปรินิพพานณสาลวโนทยานเมืองกุสินารา เมื่อวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ขณะพระชนมายุ80พรรษาหรือตรงกับวันอะไรครับวันสำคัญในวันนี้ก็คือวัน วิสาขบูชาใช่ไหมฮะนักเรียนจะเห็นว่าวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานก็คือจะเป็นวันเดือนเดียวกันเลยก็คือเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6นะครับ หลังจากนั้นมานะครับก็มีการสถาปนาพุทธบริษัท4ขึ้นนะครับเพื่อนำความรู้ความสามารถไปสืบสานต่อเจตนารมณ์ของพระองค์และก็สืบทอดให้พระพุทธศาสนายืนยาวต่อไปนะครับพุทธบริษัท4นั้นมีใครบ้างนะครับก็คือ1ภิกษุนะฮะ2ภิกษุณีนักเรียนรู้จักไหมภิกษุณีภิกษุณีก็คือ พระสงฆ์ที่เป็นเพศหญิงนั่นเองเข้ามาบวชก็มีการถือปฏิบัติเหมือนพระสงฆ์หมดทุกอย่างเลยนะครับมีอุบาสกอุบาสกก็คือผู้ชายนะครับที่เรานับถือศาสนาพุทธที่เป็นผู้ชายก็เรียกว่าอุบาสกส่วน ผู้นับถือศาสนาพุทธที่เป็นผู้หญิงก็เรียกว่าอุบาสิกาทั้ง3-4 กลุ่มนี้นะครับก็คือจะมีหน้าที่ในการ บำรุงพระพุทธศาสนานะครับช่วยกันเผยแผ่นะครับอนุรักษ์เรื่องของวัฒนธรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาของเราเขาเรียกว่าพุทธบริษัท4ประการนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับที่ครูนำเสนอในวันนี้นะครับ เนาะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะครับให้นักเรียนไปทำในหนังสือแบบฝึกนะครับหน้าที่13กับและหน้า15ในหนังสือแบบฝึกหัด พระพุทธศาสนานะครับ สำหรับวันนี้ก็คง จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับเรียนทุกคน